โค้ชอิงออนแก้วบุญตา
ค่ะ
เห็นพี่เขาไปโพสต์เฟซนะคะเขาแบบไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่แต่เขาเคยบอกฝนว่าเขาเป็นหนี้
อืม ค่ะ
ทำไมเขา ช่วงโควิดเขาบอกเขาเป็นหนี้แต่ทำไมผ่านไปประมาณปีหนึ่งเขา
อืม
ได้ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่อะไรอย่างเงี้ยทำงานไปด้วยงานอะไรวะอะไรเราก็ไม่ใช่คนที่จะไม่ให้โอกาสตัวเองพี่เขาก็พูด
ค่ะ
เรา
แผนให้ฟัง
เรา
พอฝนเข้าไปฟังถึงจะรู้จักกันแต่ก็ไม่ได้เชื่อค่ะ
อ
อื
๋
ม
ออืม
เพราะว่าฝนต้องไปหาข้อมูลก็ไปหาข้อมูลว่าคนที่พี่เขาพูดมาคุณก้องอัครลักษณ์นิติพล ทำจริงไหม
อืม
เขาเป็นพิธีกรรับเชิญหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป็นเจ้าของจริงไหมไป
อืม
search ดูหมดเลยค่ะก็ใช้เวลานานนิดนึง8 ชั่วโมงสมัครค่ะ
รู้จักธุรกิจเครือข่ายมาก่อนไหม
รู้จักค่ะ
ทำไมถึงไม่ทำ
ไม่ตอบโจทย์ค่ะ
ตัวเองอ่ะเคยเจอธุรกิจเครือข่ายมาก่อนแต่ว่าแผนรายได้วิธีการทำงานทุกอย่างเรารู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์เรา
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่พอมาเจอแผนรายได้ของธุรกิจอินดีม
ใช่ค่ะ
มันใช่
มันใช่ค่ะ
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันใช้เวลาน้อยเพราะว่าฝนทำแค่วันละ1
ครับ
ถึง 2 ชั่วโมงเองช่วงแรกๆถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่าเราทำงาน2อย่างใช่ไหมคะมันเหนื่อยแบบมีความภาคภูมิใจค่ะ
อืม
ว่าเฮ้ยเราเจอแล้วเราเจอหนทางนี้แล้วค่ะใช่ค่ะ
เออคือหน้า
มาเดือนแรกได้มารับมา 15,000 บาท
โอ
อื้อหือเดือนแร้กเลย
คือฝนเสียใจอยู่อย่างหนึ่งค่ะคือถ้าฝนรู้จักอินดีมเร็วกว่านี้ฝนมาทำนานแล้วค่ะ
แสดงว่า
ฝนอยาก มี passive income ให้กับลูกคือถึงแม้ว่าเราจะตายไปแล้วแต่เรายังมีเงินเดือนให้ลูกอยู่ค่ะ
ผมว่าข้อนี้ตอบโจทย์ แล้วก็ตอบโจทย์มากกว่าหลายๆธุรกิจด้วยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
มีน้อยมากๆที่จะมีธุรกิจทำงานหาเงินและสามารถส่งต่อให้กับลูกโดยที่ลูกไม่ต้องทำงานได้
ใช่ค่ะที่ข้อเนี้ยมันทำให้ฝนตัดสินใจเข้ามาได้เร็วด้วย
ครับ อ่า
เคยคิดนะว่าอย่างเวลาที่เราไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารนะคะ
ค่ะ
ร้านอาหารแพงๆอ่ะอยากไปเขามั่งแล้วก็
อืม
ไม่ต้องไปดูเมนูอ่ะสั่งสั่งสั่งมาให้เต็มโต๊ะอย่างเงี้ยค่ะพาครอบครัวไปกินกันอย่างเงี้ย
ราคาเท่าไหร่ช่างมัน
มันทำ
อืม
ถูกค่ะมันทำให้เรามีความสุข
อยากกินกินเลยค่ะ
โดยที่ไม่ต้องไปคำนึงถึงเรื่องเงินอะในกระเป๋าเราอะแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
โอ